ปัญหาในปัจจุบันของนักลงทุนในหุ้นเนี่ยก็คือเราเข้าสู่ช่วงโควิด มันเป็นช่วงที่ผมว่าตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนไปมาก หุ้นที่จะกลับมากลายเป็น superstock ในรอบนี้ผมเชื่อว่าไม่เหมือนเดิม เดิมทีเป็นหุ้นใหญ่เนาะที่กลับผ่านวิกฤตได้ดี แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าหุ้นที่จะกลับมาได้ง่ายกว่าคือหุ้นเล็ก เพราะประเทศมันยังไม่ได้เปิดถูกไหมโลกมันยังไม่ได้ยังไม่ได้กลับมาค้าขายเหมือนแบบเดิมเนี่ยผมว่าตัวเล็กที่สามารถโฟกัสได้ดีเนี่ยจะกลายเป็น superstock นั้นรอบนี้ผมจะโฟกัสในหุ้นตัวเล็กมากกว่า ผมภาววิทย์ กลิ่นประทุม เป็นนักลงทุนระยะยาวนะครับ ก็เป็นเจ้าของผลงานออมในหุ้นนะครับ คลินิกหุ้นมือใหม่ แล้วก็คอร์สสัมมนาหุ้นจำนวนมากนะครับ ประสบการณ์อยู่ในตลาดเนี่ยก็ผ่านมาตั้งแต่รอบปี สองพันแปด นะครับ มาถึงรอบโควิดเนี่ยเดี๋ยวจะมามาช่วยกันค้นหาหุ้นที่ดีในรอบนี้กัน คอร์สนี้คือคอร์สคัดหุ้นเล็กฝ่าวิกฤตพิชิต New Normal เป็นคอร์สที่จะมาช่วยคุณหาหุ้นตัวเล็กนะครับ เดิมทีเนี่ยผมว่าหุ้นตัวใหญ่เนี่ยหาค่อนข้างง่ายเนาะ แต่หุ้นตัวเล็กเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจกันว่าวิธีการแกะงบ การคาดคะเนงบการเงินและดูรอบของหุ้นตัวเล็กเนี่ยเราดูยังไงนะครับ คอร์สนี้จะช่วยคุณหาหุ้นในยุค New Normal ได้ คอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่นี่ที่เดียวที่ SkillLane